เดินทางมาถึงพัทยาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ อยู่ในโรงแรม ในห้องของผมแล้วนะครับ ห้องนอนสวยงาม ก็บรรยากาศ ต้องบอกว่าน่านอน <laughs> ตัวผมคงยังนอนไม่ได้นะครับ เพราะว่า มีภารกิจต้องไปเป็นดีเจ งานซูมเอานะฮะโอ้ย โอ้ย ที่ แหลมบาลีไฮนะฮะ ก็ ขึ้นเล่นตีสองอะดึกไม่ดึกไม่รู้อะตีสองเลิกตีสี่ เขาบอกแล้วครับว่าแถวนั้นมีวัดก็กะว่าเลิกเสร็จจะไปใส่บาตรซะเลย เพราะว่า เช้าแล้วนะฮะใส่บาตรแล้วก็ หาโจ๊กกินไปเลย ห้องน้ำก็สวยงามนะฮะ ทำเป็นแบบลักษณะคล้ายๆแบบ ที่เขาเรียกกันว่า boutique boutique hotel ซึ่ง ก็เอะอะก็บูติกไปหมดเดี๋ยวนี้